สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพ พบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์ สำหรับวันนี้นะครับผม มีข่าวนะที่จะมานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวภูเก็ต อันสืบเนื่องมาจากกรณีที่ พ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตเขตหนึ่ง นะ ได้มีความเมตตา ต่อเราพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์และพี่น้องชาวภาคเหนือ นะครับผมเต่านินจาเปรียบประหนึ่งเป็นตัวแทน ของพี่น้องชาวภาคเหนือบางส่วน และพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มชาติพันธุ์ ได้เดินทางมา ที่จังหวัดภูเก็ต ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องจากว่า เรามีความเดือดร้อนหลายเรื่องทั้งเรื่องที่ทำกินเรื่องสิทธิเรื่องบัตรเรื่องใบเรื่องความเป็นอยู่เรื่องคดีความที่ถูกใส่ร้ายป้ายสี เราร้องเรียนจากทางจังหวัดเราร้องเรียนจากทางสำนักนายกเราร้องเรียนไปหลายที่หลายทางหลายเรื่อง การดูแลแก้ไขปัญหาซึ่งเป็นไปอย่าง ล่าช้า แล้วก็ไม่มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ปัญหาต่างๆจึงไม่ได้รับการแก้ไข และปัญหาทั้งหมดนี้สสทางภาคเหนือบอกได้เลยว่าเราพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้เลย เมื่อเราไม่สามารถพึ่งพาอาศัยใครได้ เมื่อมาเจอท่านสุธาประทีป ณ ถลาง ในขณะที่ท่านเป็นสสแต่ท่านเป็นรองประธานกรรมาธิการการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร ท่านได้ให้ความช่วยเหลือให้การดูแลแก้ไขปัญหาให้กับเราในทุกๆเรื่อง จนทำให้เราสามารถ เดินไปข้างหน้าได้บางส่วน อย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้ และด้วยพระคุณตรงนี้เนี่ยนะเราพี่น้องชาวภาคเหนือบางส่วน และพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ เราสำนึกในพระคุณตรงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราสำนึกในพระคุณของพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ต ที่ท่านได้เลือกท่านสุธาประทีป ณ ถลางเป็นสส และท่านได้เป็นรองประธานกรรมาธิการการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร ท่านจึงมา รับเรื่องนะจากการที่กระผมนำเรื่องไปมอบให้ทั้งที่สภา และท่านลงพื้นที่มาแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ทำกินเรื่องบัตร นะเรื่องการขอสัญชาติ เรื่องคดีความต่างๆทั้งที่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะอำเภอ ลี้ นะครับอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดพะเยา ทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับการช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหา ดังนั้นเราจึงรวบรวมเงินนะ เดินทางมาช่วย เดินทางมากราบแทบเท้าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ต ที่ท่านให้ความเมตตา ท่านให้การช่วยเหลือ นะต่อพี่น้องเรา ทั้งพี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาติพันธุ์ทางภาคเหนือ หากท่านไม่เลือกท่านสุธาณเวลานั้นเราก็ไม่มีเวลานี้ นะเวลานี้เราก็ยังต้องตกอยู่ในความทุกข์อยู่ในความเดือดร้อนเช่นเดิม แต่บัดนี้ปัญหาต่างๆคลี่คลายเป็นบางส่วนแต่ก็ยังมีรอต่อยอดอีกบางส่วน ดังนั้นวันนี้นะครับ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจึงลงพื้นที่ไปกราบแทบเท้าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตที่ท่านให้ความเมตตา นะให้ความรักต่อเราพี่น้องชาวภาคเหนือและพี่น้องชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์ด้วยใจจริง เราเดินทางมากันเองนะฮะโดยการลงขัน หาค่ารถค่ากินค่าที่พัก ไม่มีใครจ้างเรามา และเราไม่ได้มาสร้างภาพและเราไม่ได้มาเพื่อรับจ้าง แต่เรามากราบขอบพระคุณด้วยใจ นี่คือสิ่งที่เราได้ดำเนินการเพราะฉะนั้นใครก็ตามพรรคการเมืองใดก็ตามหรือจะเป็นสื่อใดก็ตามถ้าเอารูปเอาภาพของเราไปลงแล้วไปพูดในเจตนาที่บิดเบือนส่อเจตนาที่ทำร้ายป้ายสีหรือใส่ร้ายเราฟ้องอย่างแน่นอนไปดูว่า เราทำอะไรในวันนี้ครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้สสที่ผ่านมา เรามากราบขอบพระคุณ เนื่องจากว่า ท่านสุธาประทีป ณ ถลาง ได้ไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวภาคเหนือ และพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์นะครับ ดังนั้นความดีมีน้ำใจของพ่อแม่พี่น้อง ชาวภูเก็ตทำให้เราซาบซึ้ง วันนี้เราจึงฉวยโอกาสนี้นะครับ กราบแทบเท้าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะฮะมากราบแทบเท้าขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตนะครับ อย่างที่เขาบอกว่า เรามีสสหายตัวได้ จริงๆแล้ว เลือกสสที่ดีและคนที่ดี ทำให้เราได้รับการช่วยเหลือนะฮะ การที่ท่าน มากราบแทบเท้าขอบพระคุณพี่น้องชาวภูเก็ต ที่ท่านได้เลือกท่านสุธาประทีป ณ ถลางเป็นสส ที่ผ่านมา และเราได้รับอานิสงส์จากการที่ท่าน ได้เลือกคนดี โดยท่านได้ไปรับเรื่องนะฮะในฐานะที่ท่านเป็นรองประธานกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร และท่านไปรับเรื่องช่วยเหลือพี่น้องเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำกิน เรื่องคดีความเรื่องสิทธิเรื่องบัตรเรื่องใบ นี่คือสสของประชาชน ดังนั้นท่านได้เป็นเพราะพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตเป็นผู้เลือก วันนี้เราจึง มาขอกราบแทบเท้าขอบพระคุณพี่น้องชาวภูเก็ต ไปให้เราทางภาคเหนือ ไปให้เรา ของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยง ไม่ว่าจะเป็นม้งเป็นเย้าเป็นอาข่า เราได้รับความเมตตา เราได้รับการช่วยเหลือดูแล จากพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างดี นะครับ นั่นก็หมายถึงท่านได้เลือกท่านสุธาประทีป ณ ถลางเป็นสสครั้งที่ผ่านมา เราไม่ลืมพระคุณประทีป ณ ถลางเป็นสส แล้วเราได้รับอานิสงส์นั้นด้วยนะครับ ด้วยการช่วยเหลือของท่าน วันนี้จึงมากราบขอบพระคุณพี่น้องชาวภูเก็ตครับ และหวังเหลือเกินว่าพี่น้องชาวภูเก็ต ในสมัยนี้ก็คงจะไม่ทิ้งเราอีกนะครับ เพราะครั้งที่ผ่านมานั้นพี่น้องเขตหนึ่ง นะครับได้เลือกท่านเป็นสส วันนี้เราจึงมา แต่มีท่านสุธาประทีป ณ ถลาง หลังจากที่ได้เป็นสสแล้วท่านได้เป็นรองประธานกรรมาธิการปปช สภาผู้แทนราษฎร ท่านได้เดินทางไปรับเรื่องจากพวกเรา ช่วยเหลือพวกเรา เรื่องที่ทำกินเรื่องบัตรเรื่องใบ นี่คือน้ำใจของพี่น้องชาวภูเก็ต ที่ท่านได้เลือกคนดีแล้วทำให้เราได้อานิสงส์นี้ ดังนั้นวันนี้เรามาขอกราบแทบเท้าขอบนี้ชีวิตเรา พี่น้องชาติพันธุ์ดีขึ้น เนื่องจากว่า ท่านได้เลือกสสสุธาประทีป ณ ถลางเป็นสส ในครั้งที่ผ่านมา ทำให้ชีวิตของเราได้รับการช่วยเหลือดูแล จึงขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวภูเก็ตเขตสองเป็นอย่างยิ่ง และก็หวังเหลือเกินว่าท่าน จะแบ่งปันน้ำใจให้เราชาวภาคเหนือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาติพันธุ์อีกครั้ง ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเดี๋ยววนกลับเนาะ มันไปไม่ได้ละ เดี๋ยวเราวนกลับเนาะมันไปข้างหน้าไม่ได้ละ ไปมา ตามมาหันมา ฮะ <laughs> ครับ ที่ท่านให้ความเมตตาต่อพวกเรานะครับ ท่านได้เลือกสสคนดีที่ทำให้เราได้รับอานิสงส์ ในการช่วยเหลือ ที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราจึงมากราบแทบเรามาเดิน เพื่อที่จะกราบแทบเท้าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ต นะครับที่ท่าน ได้ให้ความเมตตา ที่ท่านให้การเลือก ท่านสุธาประทีป ณ ถลางเป็นสส จนทำให้เราพี่น้องชาวภาคเหนือและพี่น้องชาติพันธุ์พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ นะครับวันนี้ก็มีพี่น้องกะเหรี่ยงปกาเกยอ มีม้งนะฮะ นะครับที่มากราบขอบพระคุณ พี่น้องชาวภูเก็ตนะครับ เนื่องจากว่า พี่น้องชาวภูเก็ต เปรียบประหนึ่งได้ช่วยเหลือเรานะช่วยเหลือด้วยการเลือกท่านสสดังนั้น การที่ท่านสสสุธาไปช่วยเหลือเราได้ นั่นก็หมายถึงพี่น้องชาวภูเก็ตเป็นผู้เลือก นะครับทำให้เราได้มีโอกาส ทำให้เราได้มี ชีวิตที่ดีขึ้น ทำให้เรา สามารถต่อสู้อุปสรรคต่างๆ เพราะความดีมีน้ำใจ ของพี่น้องชาวภูเก็ต ที่ท่านได้เลือกท่านสุธาเป็นสส แล้วทำให้ท่านไปช่วยเหลือเรา ท่านสสสุธาไม่ได้หายไปไหนครับ ไม่ได้หายไปจากพี่น้องชาวภูเก็ต นะครับท่านไปทำหน้าที่เป็นผู้แทน ท่านไปทำหน้าที่การเป็นสสของท่าน นะครับเต็มร้อย พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทางภาคเหนือนะครับทุกชาติพันธุ์ ที่ผ่านมา พี่น้อง ชาวภาคเหนือ และพี่น้องชาติพันธุ์นะครับ มากราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ต เขตหนึ่ง ที่ท่านได้ให้ความเมตตาต่อพวกเรา ด้วยการเลือกท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางเป็นสส ต่อจากนั้นนะฮะท่านได้เป็นรองประธานกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร เราก็นำเรื่อง มาร้องเรียนนำเรื่องมาขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่พี่น้องนะครับ เสร็จแล้วท่านก็ให้การช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำกินไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิเรื่องบัตรเรื่องใบเรื่องคดีความที่เราถูกกระทำต่อทางเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะตลอดระยะเวลา สี่ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่เคยมีสสคนใดทางภาคเหนือที่จะช่วยเหลือดูแลเรานะครับ แต่มีท่านสุธาประทีป ณ ถลาง ในฐานะรองประธานกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร นะครับไปรับเรื่องและช่วยเหลือเรา นะครับ ท่านใช้ ตำแหน่งใช้อำนาจหน้าที่ ในการเป็นปปชนะฮะไปช่วยเหลือเรา แต่การที่ท่านไปช่วยเหลือเราได้นั้น ก็มาจากพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตได้เลือกท่านนะครับ ดังนั้นในวันนี้ เรามา แทบเท้า ขอบพระคุณพี่น้องภูเก็ต คงจะให้ความเมตตา เลือกท่านสสสุธาอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อที่เราจะได้ รับการช่วยเหลือต่อยอดจากสิ่งที่ท่านไปทำไว้ ดังนั้น เราไม่ลืมพระคุณ พ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตนะครับที่ท่านได้ให้ความเมตตา เลือกท่านหนึ่งเป็นผู้ที่ให้ความเมตตาต่อเรานะครับ พี่น้องชาวภูเก็ตที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่าง สที่ผ่านมานะครับ และจากการที่ท่านได้เลือก ท่านสุธาประทีป ณ ถลางเป็นสสนั้น ทำให้เราได้รับอานิสงส์ นะครับในการที่ท่านเป็นรองประธานกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร ไปรับเรื่องราวจากพี่น้องเราที่ทางภาคเหนือ และให้ความช่วยเหลือ ในเรื่องของที่ทำกินเรื่องของสิทธิต่างๆดังนั้นเราไม่ลืมพระคุณพี่น้อง ชาวภูเก็ตนะครับ วันนี้เราจึงมากราบแทบเท้าขอบพระคุณ ท่านได้ความเมตตา ท่านเป็นรองประธานกรรมาธิการท่านได้ช่วยเหลือพวกเราชาวภาคเหนือและพี่น้องชาติพันธุ์ ดังนั้นวันนี้เราจึงมากราบแทบเท้าขอบพระคุณพี่น้องชาวภูเก็ต นะ และก็เราขอยืนยันว่าที่เรามากันทั้งหมดเนี่ย พันกว่ากิโลข้ามน้ำข้ามทะเลมาไม่มีใครจ้างเรามานะครับเราลงขันมาเอง มาเพื่อที่จะกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวภูเก็ต ที่ท่านได้ความเมตตาต่อเรา และในครั้งนี้ ท่านก็ลงสสอีกครั้งหนึ่งนะเป็นเขตสองนะ นี่คือความดีความมีน้ำใจ ของพี่น้องชาวภูเก็ตและเราเชื่อเหลือเกินว่า ลูกหลานของท่านท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทรนั้น ท่านมีความเมตตา ท่านเป็นคนที่มีความ มุ่งมั่นซื่อสัตย์สุจริตและยุติธรรม และท่าน จะได้เลือกท่านสุธาอีกสักครั้งเพื่อที่เราจะได้รับการช่วยเหลือและได้รับเมตตา จากท่านอีกสักครั้งนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องหลายงานรับอานิสงส์ จากความเมตตาตรงนี้ <coughs> ช่วยเหลือ นะครับ ทั้งเรื่องคดีความเรื่องที่ทำกินและเรื่องสัญชาติเรื่องบัตรเรื่องใบเป็นสสคนเดียวในประเทศไทยครับ ผมเคยทำข่าวอยู่ในสภา นะหลายรัฐบาล ไม่เคยปรากฏไม่เคยเห็นเลือกท่านสุธาประทีป ณ ถลาง ในครั้งที่ผ่านมา จนทำให้ท่านได้เป็นรองประธานกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร <coughs> แล้วท่านได้ไปช่วยเหลือพี่น้องเราทางภาคเหนือ และพี่น้องชาติพันธุ์ของเรา ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน จากการที่ถูกรังแก จากเจ้าหน้าที่รัฐ และจากผู้มีอิทธิพล นี่คือนักการเมืองที่ดีนี่กราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับที่ท่านให้ความเมตตา ช่วยเหลือเรานะ ถือว่าพี่น้องชาวภูเก็ตทุกท่านนะฮะที่เลือกท่านสุธาเนี่ย เป็นผู้ดีมีน้ำใจ เพราะการเลือกตั้งของท่านในครั้งนั้นเนี่ยทำให้เราได้มีวันนี้ทำให้เราได้รับการช่วยเหลือ นะครับของพี่น้อง ทั้งชาวไทยรากหญ้า และพี่น้องชาติพันธุ์ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในอดีต หลายสิบปีที่ผ่านมา หลายรัฐบาลที่ผ่านมา ไม่เคยช่วยเหลือเรานะครับ แต่เมื่อพี่น้อง ชาวภูเก็ตเลือกท่านสุธาประทีป ณ ถลาง เป็นสส เราได้รับความเมตตาเราได้รับการช่วยเหลือ นะฮะเราได้รับการดูแลแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น นี่คือความมีน้ำใจ ของพี่น้องชาวภูเก็ต นะครับที่ได้เลือก ท่านสุธามาเป็นสส และท่านก็ใช้ตำแหน่งในการเป็นรองประธานกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎรนะครับช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเรา ทั้งชาวไทยแล้วก็พี่น้อง ชาติพันธุ์ ดังนั้นวันนี้เราจึงมา เดินสาย กราบแทบเท้าขอบพระคุณพี่น้องชาวภูเก็ตนะครับ ที่ท่านให้ความเมตตาต่อเรา เราจะไม่ลืมพระคุณนี้ และการที่เรามาวันนี้ ให้เป็น รองประธานกรรมาธิการการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร นะครับ และตำแหน่งของท่านเนี่ยนะ ท่านก็ไปรับเรื่องราวความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคเหนือ นะครับ เราได้นำเรื่องราวความเดือดร้อนของประชาชนของคนชาติพันธุ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องาวกะเหรี่ยงนะปากาเกยอนะลาหูว้าอาคานะครับ ท่านได้ไปให้ความช่วยเหลือเรื่องของบัตรเรื่องของที่ทำกินเรื่องของคดีความ นะครับนี่คือท่านสุธาประเทพณ ถลาง นะปปชรองประธานกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร ที่ช่วยเหลือพวกเรา แต่การช่วยเหลือเนี่ยจะช่วยเหลือไม่ได้เลย ถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตไม่เลือกท่านขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมากราบแทบเท้าพี่น้องชาวภูเก็ตเขตหนึ่งที่ได้เลือกท่านในครั้งนั้น นะครับและทำให้เราได้รับอานิสงส์ ในการช่วยเหลือด้วย และก็เชื่อเหลือเกินว่าครั้งนี้พี่น้องเขตหนึ่งที่มีญาติพี่น้องอยู่เขตสอง ก็ คงจะ ให้ความเมตตา ช่วยเหลือพวกเราด้วย ด้วยการเลือกท่านสุธาประเทพณ ถลางอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้กระผมเต่านินจาและทีมงานกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ